สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องทายาทมังกรหยวนนะครับก็มาเจอกันใน บทที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดความเดิมกับตอนถุยความเดิมจากตอนที่แล้วนะครับก็โจหยวนของเราก็กำลังเผชิญหน้ากับสัตว์อสูรน้ำเลยเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ
คำเตือน คลิปนี้เป็นการสปอยเนื้อหาจาก Dragon Prince Yuan ขยายความตัวละคร เนื้อเรื่อง ระดับพลัง ความสัมพันธ์โดยละเอียด โดยนำบทความมาตีความใหม่ และก็เรียบเรียงใหม่ มีการแสดงภาพ เอ ไอ เป็นการอ้างอิงตัวละคร ทุกตัวละครไม่มีตัวตนอยู่จริง
บทที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ความสำเร็จ ครืดในส่วนลึกของทะเลสาบหยวนเสาน้ำขนาดยักษ์พันกันจนกลายเป็นตะข่ายขนาดยักษ์ที่ดักจับสัตว์อสูรน้ำยาวพันฟุตเอาไว้มันดิ้นรนอย่างสิ้นหวังร่างกายขนาดมหึมาของมันกระแทกเข้ากับตะข่ายน้ำซ้ำแล้วซ้ำเล่าโจหยวนยืนอยู่ด้านนอกตะข่ายโดยมีสีหน้าเคร่งขรึมและเฝ้าดูสัตว์ร้ายดิ้นรนโชคดีที่อัครายุระดับสี่ที่เยเกอร์ใช้ความสามารถอย่างมหาศาลในการทนต่อการโจมตีซ้ำๆของสัตว์อสูรน้ำยาวพันฟุตได้ นี่คงเป็นค่ายกลอัครายุระดับสี่ขั้นสูงสุดโจหยวนถอนหายใจด้วยความประหลาดใจต้องรู้ด้วยว่าค่ายกลอัครายุระดับสี่และอัครายุระดับสี่ธรรมดาอยู่ในระดับที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงค่ายกลอัคราหยวนไม่ได้สร้างขึ้นจากอัคราหยวนเพียงอันเดียวเท่านั้นแต่ยังรวมถึงอัคราที่เชื่อมต่อกันหลายอันที่มีระดับที่แตกต่างกันทำให้มันมีความซับซ้อนเป็นอย่างมากหากเปรียบเทียบอัคราหยวนมันคือฟันเฟืองค่ายกลอัคราหยวนก็คล้ายกับนาฬิกาที่สมบูรณ์แบบดังนั้นการวาดอัคราหยวนอาจเป็นเรื่องที่ค่อนข้างง่ายดายแต่ขณะที่การสร้างค่ายกลอัคราหยวนนั้นยากมากยิ่งไปกว่านั้นค่ายกลอัคราหยวนของเยเกอร์นั้นอยู่ในระดับสูงสุดเมื่อเทียบกับค่ายกลระดับสี่อื่นๆโจหยวนคาดว่าแม้แต่ผู้ที่มีความแข็งแกร่งในระดับสภาวะเบิกเนตรชั้นที่เก้าก็จะถูกกักขังได้โดยมันชัดเจนว่าเยเกอร์ได้ใช้ความพยายามอย่างมากในการจัดสัตว์อสูรน้ำยาวพันฟุตตัวนี้ แต่แม้ว่าค่ายกลนี้จะน่าทึ่งแต่ก็เป็นเพียงแค่เรื่องของเวลาเท่านั้น ก่อนที่สัตว์อสูรนี้จะทำลายออกมาโจหยวนเริ่มครุ่นคิดขณะที่เขาจ้องมองสัตว์อสูรน้ำพุ่งชนตาข่ายอย่างบ้าคลั่งครั้งแล้วครั้งเล่าด้วยกวานคว้ามือพู่กันหยัวรวมสวรรค์ก็ปรากฏขึ้นเปลี่ยนเป็นโหมดต่อสู้อย่างรวดเร็วขวับ เมื่อแขนของเขากระตุกขนพู่กันสีขาวราวกับหิมะก็พุ่งไปข้างหน้าราวกับสายน้ำรัศมีอันเฉียบคมพุ่งไปที่ปลายพู่กันขนสีขาวราวกับหิมะแทงทะลุร่างของสัตว์อสูรน้ำยาวพันฟุตอย่างไรก็ตามมันไม่ได้ส่งผลกับร่างกายขนาดยักษ์ของมันเลยดวงตาโจหยวนหลีลงมือของเขาประสานกันเป็นผนึกขณะที่เขาตะโกน ศาสตร์เก้ามังกร มังกรตัวที่แปดซึม มังกรแปดตัวพุ่งออกมาร้องคำรามขณะที่มันรวมตัวกันอยู่เหนือเขา พวกมันเรียงกันเป็นแถวตั้งแต่หัวจดหาง ขณะที่พวกมันพุ่งเข้าไปในตะข่ายพุ่งเข้าใส่ร่างสัตว์อสูรน้ำ คลื่นซัดสาดอย่างรุนแรงทำให้บริเวณโดยรอบสั่นสะเทือน ส่งผลให้กระแสน้ำปั่นป่วนอย่างรุนแรง เมื่อน้ำนั้นกลับมาสงบนิ่งอีกครั้ง คิ้วโจหยวนก็ต้องขมวดเข้าหากันแน่น มังกรแปดตัวที่เขาส่งออกไปนั้นแทบไม่สามารถสร้างความเสียหายใดๆกับสัตว์อสูรน้ำพันฟุตได้เลย เมื่อได้คิดดูดีๆแล้ว มันก็สมเหตุสมผล แม้ว่าสัตว์อสูรน้ำจะได้รับบาดเจ็บสาหัส แต่มันก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังที่สามารถเทียบชั้นได้กับสภาวะเบิกเนตรชั้นที่เก้าในทางกลับกัน โจหยวนนั้นน่าจะสามารถเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้พลังสภาวะเบิกเนตรชั้นที่ห้าได้เท่านั้น ครืดหลังจากถูกโจหยวนโจมตีไปอีกครั้ง สัตว์อสูรน้ำพันฟุตก็กระโจนออกมาอย่างหงุดหงิด มันพุ่งเข้าหาตะข่ายอีกครั้ง อีกครั้ง แล้วก็อีกครั้ง ภายใต้การพุ่งชนอย่างบ้าคลั่งนั้น ริ้วคลื่นเริ่มปรากฏให้เห็นบนขอบตะข่ายน้ำแล้ว ดูเหมือนว่าตะข่ายจะถึงขีดจำกัด เงาสีเงินเป็นทางเลือกเดียวเท่านั้นสินะ โจหยวนพึมพำกับตนเองด้วยใบหน้าบึ้งตึง สัตว์อสูรน้ำพันฟุตได้รับบาดเจ็บสาหัสจากขงเซิงทำให้พลังการต่อสู้ของมันลดลงเหลือชั้นที่เจ็ดหากโจหยวนเปิดใช้งานเงาสีเงิน เขาก็จะสามารถต่อสู้กับมันได้ แต่เงาสีเงินคือไพ่เด็ดที่ซ่อนอยู่ของเขา และหลายๆคนอาจตรวจพบมันหากเขาใช้ เขานั้นไม่ได้อยากใช้เงาสีเงิน เว้นแต่ว่าเขาไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว เมื่อได้ยินดังนั้น เขาก็พึมพำกับตนเองขณะจ้องมองตะข่ายน้ำ ตัดมาในขณะเดียวกันบนพื้นผิว ติง ขงเซิ่งยืนอยู่เหนือน้ำขณะที่ดาบสีดำในมือของเขาฟันลงมาสร้างพลังดาบสีดำยาวร้อยฟุตพัดพลังใบดาบรูปดอกบัวที่กำลังพุ่งเข้ามาหาเขานั้นหายไปในทันที บาดแผลขนาดใหญ่ดูเหมือนจะฉีกขาดอยู่บนผิวน้ำค่อยๆเติมเต็มขึ้นอีกครั้งหลังจากผ่านไปในระยะหนึ่ง คงเซิ่งนิ่งเงียบขณะมองลงไปด้านล่างและพูดด้วยรอยยิ้ม ลีชิงซานสัตว์อสูรน้ำกำลังหลุดจากตะข่ายน้ำนั่นแล้ว ไอเด็กเวรนั่นหวังพึ่งอะไรไม่ได้หรอกลีชิงซานขมวดคิ้ว นางเองก็สัมผัสได้เช่นเดียวกัน โจหยวนดูไม่มีพลังจากลูกลับภายนอก แต่ไม่มีอะไรมากที่ทางจะทำได้ในตอนนี้ นางเริ่มมีความหวังจากที่เยาเยาแสดงความมั่นใจออกมา แต่ดูเหมือนว่าความหวังของนางจะพังทลายลงแล้ว เมื่อถึงที่สุด โจหยวนก็เป็นเพียงผู้ที่มีพลังสภาวะเบิกเนตรชั้นที่สองเท่านั้น ไม่ได้มีคุณสมบัติที่จะอยู่ในการต่อสู้แบบนี้ ความผิดหวังปรากฏแวบผ่านดวงตาของนาง แม้ว่ามันจะไม่ได้ปรากฏออกมาบนใบหน้าของนางก็ตามคงเซิ่งยิ้มจางๆและกล่าวว่า หากปล่อยให้สัตว์อสูรน้ำหลุดลอยไปและหนีลงไปส่วนลึกของทะเลสาบพวกเราทั้งคู่ได้กลับไปมือเปล่าในวันนี้แน่ น้องสาวชิงซาน หากเจ้ายอมให้ข้าได้ ข้าก็จะจดจำหนี้ก้อนนี้เอาไว้น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความจริงจังใบหน้าหลี่ชิงซานยังคงนิ่งเฉยไม่ได้รู้สึกกับข้อเสนอของเขาเลยเห็นได้ชัดว่าความร่วมมือของเขากับเยเกอร์ทำให้นางไม่พอใจอย่างมากนางจะปล่อยให้ขงเซิ่งได้มันไปได้อย่างไร นางยอมทิ้งสัตว์อสูรน้ำดีกว่า ปล่อยให้ขงเซิ่งได้มันไป หลี่ชิงซานมองลงไปขณะที่นางกัดริมฝีปากสีแดงฉาดของนาง แน่นอนว่านางยังคงหวังว่าปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้น จะเกิดอะไรขึ้นถ้าโจหยวนค้นพบวิธีการจัดการกับสัตว์อสูรน้ำพันฟุต ขงเซิ่งเริ่มโกรธเพราะหลี่ชิงซานนั้นไม่ตอบสนอง ดูเหมือนว่าเจ้าจะยังไม่ยอมแพ้เจ้าจะฝากความหวังไว้กับไอเด็กสภาวะเบิกเนตรชั้นที่สองนั่นจริงๆหรือไง น้องสาวชิงซาน ทำไมถึงได้ไร้เรียงสาเยี่ยงนี้หลี่ชิงซานเพิกเฉยต่อเขา พลังหยวนทรงพลังของนางพุ่งกระจายออกไปขณะที่การโจมตีของนางรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ ในส่วนลึกของทะเลสาบหยวน โจหยวนยังคงลอยอยู่ในที่เดิมเหมือนเช่นแต่ก่อน โดยจมอยู่ในความคิดขณะที่ประกายแวววาวในดวงตาของเขา มีเกิดขึ้นขณะที่มองดูอัคราหยวนที่อยู่ตรงหน้า เฮ้ เจ้าสามารถทำมันได้ไหม ถ้าเจ้าทำไม่ได้ ก็ปล่อยสัตว์อสูรน้ำให้เป็นอิสระไปเลย เพื่อไม่ให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้รับมันไป ขณะที่โจหยวนกำลังครุ่นคิดเสียงเย็นชาก็ดังขึ้นมาในน้ำอย่างกระทันหัน ห่อหุ้มด้วยพลังหยวนขณะที่เข้าไปในโสตประสาทของเขา สีหน้าโจหยวนสั่นไหวขณะที่เขาเงยหน้าขึ้น ผู้ส่งข้อความนี้มาก็คือหลี่ชิงซาน นางน่าจะสัมผัสได้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นด้านล่างแล้ว และเร่งเร้าให้เขาปล่อยสัตว์อสูรน้ำตัวนี้ไป โจหยวนหัวเราะเบาๆ ก่อนเขาจะส่งเสียงขึ้นไปพร้อมกับห่อหุ้มพลังหยวน พี่สาวหลี อย่าถามผู้ชายว่าสามารถทำได้หรือไม่ได้อีกในอนาคตเพราะนั่นคือคำถามที่น่าอายสำหรับผู้ชายคนไหนก็ตาม ใบหน้าสวยๆของหลี่ชิงซานเต็มไปด้วยความโกรธและความอับอาย กรามของนางกัดแน่นจนเกือบฟันแตก เจ้าช่างทะลึ่ง มาดูกันว่าลิ้นอันแหลมคมของเจ้าจะช่วยเจ้ารับมือกับสัตว์อสูรน้ำตัวนั้นอย่างไร โจหยวนหัวเราะอีกครั้งในความลึกของทะเลสาบ ราวกับเห็นท่าทางเขินอายและโกรธเคืองของหลี่ชิงซานในไม่ช้าเขาก็ทิ้งความคิดไร้ประโยชน์เหล่านี้ไป ขณะที่เขาหันไปทางค่ายกลอาคาราหยวนอีกครั้ง นิ้วของเขาแตะหลังมืออีกครั้งเบาๆ จริงๆแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีวิธีการจัดการกับสัตว์อสูรน้ำตัวนี้หรอก ค่ายกลอาคาราหยวนนี้มัน ในส่วนลึกของทะเลสาบหยวน โจหยวนจ้องมองไปที่ค่ายกลตะข่ายน้ำที่จับสัตว์อสูรน้ำยาวพันฟุตเอาไว้ ขณะที่ดวงตาของเขาสั่นไหวไปด้วยความคิด ไม่ใช่ว่าไม่มีทางจัดการกับสัตว์อสูรน้ำตัวนี้ได้โจหยวนไม่ได้วางแผนที่จะเผชิญหน้ากับมันโดยตรง เมื่อพิจารณาจากความแข็งแกร่งของเขาในปัจจุบัน เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะเทียบชั้นกษัตริย์อสูรน้ำพันฟุตได้ แม้ว่ามันจะได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วก็ตาม แต่ข้าสามารถใช้ประโยชน์จากค่ายกลอัคราหยวนนี้ได้ โจหยวนดูเหมือนกำลังครุ่นคิดอะไรบางอย่าง หากพูดในลักษณะหนึ่ง ค่ายกลอัคราหยวนนี้มีศักยภาพที่จะโจมตีสัตว์อสูรยาวพันฟุตอย่างรุนแรงได้ แต่ในปัจจุบันมันมีหน้าที่แค่ดักจับเท่านั้น ไม่มีรูปแบบการโจมตีใดๆ ถ้าข้าปรับเปลี่ยนค่ายกลนี้เล็กน้อย ก็จะมอบความสามารถในการโจมตีให้กับมันได้ ข้าคงสามารถทำให้สัตว์อสูรตัวนี้ได้รับความทุกข์ทรมานได้เลย โจหยวนพึมพำกับตนเอง แต่หากผู้เชี่ยวชาญด้านอัคราหยวนได้ยินคำพูดของเขาในตอนนี้ทุกคนคงได้หัวเราะออกมาแน่ค่ายกลอัคราหยวนเปรียบเสมือนเครื่องจักรทุกส่วนทำงานประสานกันการปรับแต่งเพียงเล็กน้อยก็จะทำให้เครื่องจักรพังทลายลงแน่นอนนี่ไม่ได้หมายความว่าค่ายกลอัคราหยวนจะไม่สามารถแก้ไขมันได้แต่การกระทำเช่นนั้นจำเป็นจะต้องใช้ความรู้เชิงลึกเกี่ยวกับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆทุกอย่างของค่ายกลจึงจะสามารถรับรู้ถึงพลังหยวนที่ไหลเวียนอยู่ภายในได้อย่างชัดเจนมันเป็นความสำเร็จที่แม้กระทั่งเยเกอร์เองก็ไม่มั่นใจที่สามารถกระทำได้ คนอื่นอาจจะทำไม่ได้ แต่ข้าก็จะลองดูโจหยวนหัวเราะเบาๆขณะที่อักขระโบราณปรากฏขึ้นในส่วนลึกของดวงตาเห็นได้ชัดว่ามันคืออักขระศักดิ์สิทธิ์วิเคราะห์ เมื่อมันปรากฏขึ้นค่ายกลอักขระหยวนก็ได้เปลี่ยนไปรูปแบบการเคลื่อนไหวของพลังหยวนภายในนั้นก็ชัดเจนอย่างไม่น่าเชื่อในสายตาของเขาในช่วงเวลาสั้นๆเขาก็เข้าใจได้ว่าค่ายกลอัคราหยวนนั้นทำงานได้อย่างไร น่าทึ่งมากเลยค่ายกลนี้สร้างขึ้นจากอัคราหยวนระดับสี่จำนวนสิบแปดอันอัคราหยวนระดับสามมากกว่าแปดสิบอันและอัคราหยวนระดับต่ำกว่าอีกร้อยอันโจหยวนถอนหายใจด้วยความชื่นชมค่ายกลระดับสี่เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์จริงๆใครจะรู้ว่าเยเกอร์ใช้เวลาเตรียมการนานเพียงใดหลังจากสังเกตไปได้สักพักความคิดหลายอย่างก็เริ่มผุดขึ้นมาในหัวของเขาแต่ก่อนที่เขาจะทำอะไรจำเป็นต้องทราบว่าค่ายกลอัคราหยวนนี้ถูกตั้งขึ้นโดยเยเกอร์และมีร่องรอยของพลังจิตวิญญาณของเขาอยู่หากโจหยวนต้องการที่จะทำการเปลี่ยนแปลงใดๆเขาจะต้องเอาพลังจิตวิญญาณของอัคราหยวนออกมาเสียก่อนแต่หากเยเกอร์ตรวจพบสิ่งนี้เข้าความคิดเดียวของเยเกอร์เท่านั้นมันก็เพียงพอจะทำลายค่ายกลนี้แผนการทั้งหมดของโจหยวนก็จะสูญสลายไปในทันทีดังนั้นเขาจำเป็นต้องคิดหาวิธีที่จะหยุดเยเกอร์จากการเชื่อมต่อกับค่ายกล โจหยวนครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเงยหน้าขึ้นพลังหยวนนั้นกระซิบเสียงของเขาผ่านน้ำมุ่งตรงไปที่หูของเยาเยาดูเหมือนจะสนใจการต่อสู้ด้านอัคราหยวนของนางกับเยเกอร์อยู่ พี่สาวเยาเยา ช่วยหยุดประสาทสัมผัสทางจิตวิญญาณของผู้ชายคนนั้นให้สักครู่ได้ไหมพู่กันอัคราหยวนในมือของเยาเยาอยู่ชะงักชั่วครู่ขณะที่นางกวาดสายตาไปยังส่วนลึกของทะเลสาบไม่นานหลังจากนั้นมุมปากของนางก็ยกขึ้นเล็กน้อยราวกับรู้แล้วว่าโจหยวนกำลังวางแผนจะทำอะไร เจ้าก็ไม่เลวเลย ในที่สุดเจ้าก็ได้เรียนรู้วิธีใช้หัวแล้วเยาเยาพูดเบาๆทันใดนั้นแสงจิตวิญญาณก็พรางพรายระหว่างคิ้วของนางขณะที่คลื่นจิตวิญญาณแผ่ขยายออกไป แล้วมันก็กวาดไปทางเยเกอร์อย่างเงียบเชียบมันเป็นการโจมตีทางจิตวิญญาณเยเกอร์สัมผัสได้ในทันทีหัวใจของเขาสั่นสะท้านการโจมตีด้วยพลังจิตวิญญาณอาจดูไม่รุนแรงเท่ากับพลังหยวนแต่ลึกๆของมันอันตรายยิ่งกว่ามากหากประมาทเพียงนิดพลังจิตวิญญาณอาจจะกระจัดกระจายจนเหมือนชิ้นเนื้อบนเขียงด้วยเหตุนี้เขาจึงกระจายพลังจิตวิญญาณของเขาออกไปในทันทีสร้างโล่จิตวิญญาณหนาๆขึ้นตรงหน้าเขาปัง เมื่อเสียงดังแผ่วเบาคลื่นที่มองไม่เห็นก็ได้มาถึงหากมีสิ่งมีชีวิตใดๆติดอยู่ภายในรัศมีของมันจิตวิญญาณของมันคงกระจัดกระจายไปแล้วแม้จะมีโล่จิตวิญญาณแต่จิตวิญญาณของเยเกอร์ก็ยังคงมึนงงจากการโจมตีเป็นช่วงเวลาสั้นๆส่งผลให้ปฏิกิริยาการตอบสนองของเขาช้าลง คิดไม่ถึงเลยจิตวิญญาณของนางจะทรงพลังมากขนาดนี้การแสดงออกของเยเกอร์เริ่มเคร่งขรึมมากขึ้นการโจมตีในครั้งก่อนจิตวิญญาณของเยาเยารู้สึกคล้ายกับทะเลสาบหยวนใต้เท้าของเขาซึ่งวัดค่าไม่ได้และไม่มีที่สิ้นสุดจิตวิญญาณของเขาถอยกลับเมื่อเขาเริ่มรวบรวมพลังทั้งหมดใหม่เขาไม่สามารถละเลยความสนใจไปที่ค่ายกลอัคราหยวนในส่วนลึกของทะเลสาบได้อีกต่อไปในขณะเดียวกันรอยยิ้มบนใบหน้าของโจหยวนในส่วนลึกของทะเลสาบก็ปรากฏขึ้นด้วยอัคราศักดิ์สิทธิ์วิเคราะห์เขาสามารถมองเห็นพลังจิตวิญญาณของเยเกอร์ในค่ายกลอัคราหยวนค่อยๆอ่อนลงอย่างช้าๆเอาละได้เวลาแล้วโจหยวนถูมือทั้งสองข้างเข้าด้วยกันก่อนจะคว้าพู่กันหยวนรวมสวรรค์อัคราศักดิ์สิทธิ์วิเคราะห์ในรูม่านตาของเขาหมุนขณะที่รัศมีลึกลับแผ่กระจายปลายพู่กันหยวนของเขาค่อยๆลงมาสัมผัสกับค่ายกล ฟึบ เมื่อทั้งสองได้สัมผัสกันเส้นแบ่งก็เริ่มสร้างขึ้นพลังหยวนภายในการแสดงออกของโจหยวนยังคงไม่เปลี่ยนแปลงขณะที่พู่กันเริ่มเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วจิตวิญญาณระหว่างคิ้วของเขาสั่นไหวขณะที่พลังจิตวิญญาณไหลออกมาจากปลายพู่กันนั้นอักขระที่ซับซ้อนค่อยๆก่อตัวขึ้นเมื่อมันเสร็จสมบูรณ์ปลายพู่กันก็ดันอักขระให้เข้าไปในค่ายกล ทันใดนั้นค่ายกลก็เริ่มสั่นไหวอย่างรุนแรงราวกับว่ากำลังจะพังทลายโจหยวนเรียบควบคุมอักขระหยวนอย่างรวดเร็วโดยประสานมันเข้ากับค่ายกลทีละน้อยติดตามการหมุนเวียนของพลังหยวนเพื่อทำให้ค่ายกลนั้นเป็นกลางภายในความสำเร็จเริ่มแรกของเขาโจหยวนก็ได้เริ่มทำอีกครั้งโดยส่งอักขระหยวนหลายอันไปที่ค่ายกลอย่างต่อเนื่อง อักขระน้ำสู่ความเหนียวอักขระหยกสีทองอักขระเกราะสะท้อนแสงอักขระกำแพงโลหะ อักขระทั้งหมดนั้นถูกเปิดใช้งานหลังจากถูกรวมกับค่ายกลรอคอยอย่างอดทนเพื่อช่วงเวลาที่มันจะโจมตีเมื่ออักขระสุดท้ายถูกได้ส่งเข้าไปโจหยวนก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกเขานวดบริเวณระหว่างคิ้วของเขาด้วยรอยยิ้มขณะจ้องมองไปที่ด้านในของค่ายกลสัตว์อสูรน้ำขนาดพันฟุตคำรามอีกครั้งขณะที่ร่างกายมหึมาของมันพุ่งเข้าใส่ค่ายกลอย่างดุร้ายพลังหยวนบ้าคลั่งรวมตัวกันที่หัวของมันพลังของการโจมตีนี้ยิ่งใหญ่มากจนแม้แต่ภูเขาก็ยังระเบิดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยได้เลยหากไม่ทำอะไรแล้วการโจมตีในครั้งนี้ก็จะทำร้ายค่ายกล โจหยวนไม่ได้เคลื่อนไหวเพื่อหยุดมันแต่กลับหัวเราะเบาๆขณะที่เขามองดูตูม ในชั่วพริบตานั้นสัตว์อสูรน้ำขนาดพันฟุตก็พร้อมที่จะพุ่งใส่ตะข่ายโดยสัญชาตญาณของมันก็บอกได้ว่าตะข่ายน้ำจะต้องถูกทำร้ายลงอย่างแน่นอนในครั้งนี้ก่อนที่จะเกิดการกระทบจิตวิญญาณโจหยวนก็สั่นสะเทือนอักขระที่รวมเข้ากับค่ายกลก็เปิดใช้งานในทันทีค่ายกลอักขระหยวนทั้งหมดเริ่มสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงเราทำได้เพียงแค่เฝ้าดูตะข่ายค่อยๆหายไปและมีเพียงม่านน้ำเข้ามาแทนที่ฉากกั้นน้ำเปล่งแสงสีทองแวววาวมีแสงหลายชั้นกระพริบกระทบจนกลายเป็นกำแพงน้ำที่ไม่สามารถทำลายได้กริ๊ง สัตว์อสูรน้ำยาวพันฟุตพุ่งชนกำแพงน้ำอย่างโหดร้ายเสียงดังสนั่นสะเทือนไปทั่วบริเวณคลื่นกระแทกที่น่ากลัวทำลายล้างบริเวณโดยรอบคลื่นยักษ์สูงตระหง่านสาดซัดเข้ามาในน้ำในรัศมีหมื่นฟุต เพ่ง ในที่สุดค่ายกลอาคาราหยวนก็มาถึงขีดจำกัดและมันก็ได้พังทลายลงคลื่นกระแทกส่งพลังเวียงโจหยวนออกไปเกล็ดงูใหญ่ครอบคลุมบนร่างกายของเขาแตกกระจายอย่างต่อเนื่องจากนี้เราจะสามารถบอกได้ว่าคลื่นกระแทกนั้นมีพลังทำลายล้างมากแค่ไหนสิ่งนี้ก็ได้ปรากฏขึ้นสู่ผิวน้ำในทันทีผู้ที่กำลังปะทะกันต่างตกใจพวกเขาสร้างระยะห่างจากคู่ต่อสู้อย่างรวดเร็วโดยมีความสับสนปรากฏอยู่ในดวงตาขณะที่มองลงไปสิ่งแรกที่พวกเขาเห็นก็คือค่ายกลอัคราหยวนได้ถูกทำลายการแสดงออกของขงเซิงและหลี่ชิงซานก็ได้เปลี่ยนไป ค่ายกลอัคราหยวนถูกทำลายไปแล้ว สัตว์อสูรน้ำพันฟุตตัวนั้นได้หนีไปแล้วท่าทีขงเซิงค่อนข้างน่าเกลียดนั่นหมายความว่าเขาจะกลับโดยไม่ได้บรรลุสิ่งใดเลยในครั้งนี้หลี่ชิงซานก็ตกตะลึงไปชั่วขณะก่อนจะถอนหายใจสุดท้ายแล้วทั้งสองฝ่ายก็ไม่ได้รับอะไรเลย คนที่ฝากความหวังไว้ดูเหมือนจะไม่มีความหมายมากนักน้องสาวชิงซานอย่าพาคนแบบนี้ไปสู้ในระดับนี้อีกเลย เขาจะกลายเป็นคนโง่ที่สุดในกลุ่มคงเซิงกล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นชาและเยาะเย้ยหลี่ชิงซานขมวดคิ้วโดยไม่สนใจคำพูดของเขาพลังหยวนที่แผ่กระจายรอบตัวนางค่อยๆถอนออกไปเนื่องจากสัตว์อสูรน้ำขนาดพันฟุตได้หลบหนีไปแล้วจึงไม่จำเป็นต้องต่อสู้กันต่อดูเหมือนว่าทั้งตัวนางเองและคงเซิงต้องกลับไปมือเปล่าหลี่ชิงซานเหลือบมองไปยังส่วนลึกของทะเลสาบพบว่าโจหยวนยังคงล้มลงอย่างน่าสมเพชในน้ำหลังจากถูกคลื่นกระแทกซัดในก่อนหน้านี้นางถอนหายใจในใจขณะหัวเราะเยาะตนเองในที่สุดเขาก็เป็นแค่สภาวะเบิกเนตรชั้นที่สองเท่านั้นการวางความหวังไว้ที่เขาถือเป็นการกระทำที่ผิดอย่างยิ่งขณะที่นางกำลังจะถอนหายใจความสงบค่อยๆกลับคืนสู่น้ำในส่วนลึกของทะเลสาบดวงตาของหลี่ชิงซานมองผ่านไปอย่างไม่ใส่ใจทันใดนั้นดวงตาของนางก็เบิกกว้างขึ้นขณะที่ความไม่เชื่อเริ่มปรากฏบนใบหน้าที่สวยงามณบริเวณที่เกิดการระเบิดของค่ายกลอาคารายวนนั้น นางมองไม่เห็นสัตว์อสูรน้ำขนาดพันฟุตนั้นอยู่เลยแต่มีแค่ผลึกแก่นมังกรขนาดใหญ่ครึ่งฟุตลอยอยู่ในน้ำอย่างสงบนิ่งหลี่ชิงซานไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากปิดปากพายุที่กำลังโหมกระหน่ำปั่นป่วนอยู่ภายในใจสัตว์อสูรน้ำพันฟุตตัวนั้นได้ถูกฆ่าตายไปแล้วเหรอ เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โห <laughs> ก็กำลังสนุกเลยนะแหมโจหยวนก็จัดการจนเรียบร้อยอ่าก็จะบอกว่าคลิปนี้ก็จะสั้นกว่าปกตินิดนึงนะเพราะทำยาวมาหลายคลิปแล้วมันเกิดอาการมันจะหน่วงหน่วงตานะแล้วผมก็กลายเป็นว่าเดี๋ยวมันจะทำยาวไม่ได้ เอาแบบเท่าที่ไหวก่อนเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ตามรับฟังอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งยิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ